สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวศุภลักษณ์ โกษาจันทร์ รหัสนิสิต 6610100829 คลิปนี้จะมานำเสนอรายวิชา ผู้นำกับการพัฒนาภาคการเกษตร ในหัวข้อ นวัตกรรมการเกษตรที่ชื่นชอบค่ะ นวัตกรรมการเกษตรที่ดิฉันชื่นชอบคือเกษตรแนวตั้งค่ะ เกษตรแนวตั้ง คือการปลูกพืชเป็นชั้นๆ มีการให้น้ำ อาหาร และแสง โดยการควบคุมจากมนุษย์ ปลูกพืชในโรงเรือนที่มีหลังคา มีตาข่ายป้องกันแมลงเข้ามากัดกินผลผลิต ปลูกพืชได้โดยไม่จำกัดฤดูกาล และสามารถผลิตได้เป็นจำนวนมาก เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค การปลูกพืชแนวตั้ง สามารถใช้กระถางต้นไม้ธรรมดา วางเรียงเป็นชั้นๆขึ้นไป หรือจะใช้เชือกผูกตะขอแขวนก็ได้ แต่ถ้าหากต้องการปลูกพืชแนวตั้งให้ได้เยอะๆ แนะนำให้ใช้ท่อ PVC มาประกอบขึ้นเป็นแนวตั้ง และเจาะรูตามแนวท่อ จะทำให้สามารถปลูกผักได้เยอะ ช่วยประหยัดเนื้อที่ และที่สำคัญยังใช้ต้นทุนต่ำกว่าซื้อชุดอุปกรณ์แนวตั้งแบบสำเร็จรูป ที่มีวางขายกันในท้องตลาดอีกด้วยค่ะ ถ้าพูดถึงการทำเกษตรทุกวันนี้ หลายคนน่าจะนึกถึงการปลูกผักในแปลงเกษตรที่มีการใช้พื้นที่เป็นแปลง ให้น้ำโดยสปริงเกอร์ และต้องดูแลเรื่องปุ๋ยและวัชพืช คำถามจะมีอยู่ว่า ถ้ามีพื้นที่จำกัดจะสามารถปลูกพืชได้ไหม หรือแม้กระทั่งพื้นที่เพาะปลูกที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการบริโภคที่มากขึ้นจะทำยังไง ในต่างประเทศตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์หรือญี่ปุ่น ได้มีการวิจัยเรื่องการทำเกษตรในร่ม การปลูกพืชในโรงเรือนเป็นชั้นๆ หรือที่เราเรียกว่าเกษตรในแนวตั้งนั่นเองค่ะ การปลูกพืชแนวตั้งเป็นการปลูกพืชในระบบปิดที่มีการควบคุมแสง แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ อุณหภูมิ ความชื้น และสารอาหาร เพื่อให้พืชอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมที่สุด โดยไม่ต้องกังวลกับสภาพอากาศ โรค หรือแมลง และยังให้ผลผลิตต่อพื้นที่ปลูกสูง สามารถควบคุมคุณสมบัติได้ตามต้องการ เช่น ถ้าปลูกผักสลัดก็จะได้ผักสลัดที่อร่อย ไม่ขม กรอบ และมีวิตามินสูง หรือถ้าปลูกสมุนไพรก็จะได้สมุนไพรที่สามารถสร้างสารสำคัญในปริมาณมาก และคุณสมบัติตรงตามความต้องการ ต่อมานะคะจะเป็นอุปกรณ์การปลูกผักแนวตั้งนะคะ 1. เราจะใช้ถังบรรจุน้ำจะอยู่ด้านล่างสุดของเซตปลูก ใช้บรรจุน้ำที่ผสมสารอาหาร ขนาดความบรรจุถังจะขึ้นอยู่กับจำนวนชั้นปลูกด้านบน ขั้นต่ำแนะนำบรรจุ 10 ลิตร ถ้าใช้ถังน้ำที่มีขนาดเล็กก็อาจจะต้องเติมน้ำบ่อย 2. ฐานปลูกและเสาแกนกลาง ทำหน้าที่รับน้ำหนักชั้นจ่ายน้ำและชั้นปลูกที่อยู่ด้านบน 3. ชั้นจ่ายน้ำ อยู่ด้านบนสุดของเซตปลูก ทำหน้าที่จ่ายน้ำให้ชั้นปลูกที่อยู่ด้านล่าง และ 4. ชั้นปลูกจะมีช่องสำหรับใส่ต้นผักที่ปลูก และในแต่ละชั้นถูกออกแบบให้สามารถเก็บน้ำไว้ใช้เลี้ยงผักที่ปลูกได้ค่ะ คำแนะนำพื้นฐานในการปลูกผักแนวตั้ง 1. บริเวณที่ตั้งเซตปลูกต้องได้รับแสงแดดต่อเนื่องอย่างน้อย 4 ชั่วโมงต่อวัน และไม่โดนฝน 2. สามารถใช้น้ำประปา และน้ำที่ใช้ควรมีค่า pH 6-7 3. หมั่นตรวจเช็คระดับน้ำในชั้นแปลงปลูกแต่ละชั้น อย่าให้ต่ำกว่าจุดระดับน้ำล้น 4. กรณีที่ใช้ปั๊มน้ำต้องคอยตรวจเช็คปั๊มให้แช่อยู่ในน้ำเสมอ 5. ความถี่ในการเติมปุ๋ยขึ้นกับขนาดถังน้ำที่ใช้ ถ้าน้ำในถังยุบก็เติมน้ำผสมปุ๋ยเพิ่มลงไป 6. เปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าแทนการใช้น้ำผสมปุ๋ย 2-3 วันก่อนเก็บผัก ซึ่งจะช่วยลดค่าไนเตรตที่ตกค้างในผักได้มาก 7. หลังจากเก็บผักหมดแล้วต้องล้างทำความสะอาดเซตปลูกทุกครั้ง 8. ถ้าเป็นไปได้ควรควบคุมอุณหภูมิในบริเวณที่ปลูกให้เหมาะสมอย่าให้ร้อนเกินไป ประโยชน์ของการทำเกษตรแนวตั้ง 1. เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จะช่วยลดปริมาณเชื้อเพลิงฟอสซิลลงอย่างมาก การทำฟาร์มในร่มสามารถเป็นประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมของเราได้ นอกจากนี้ที่ตั้งในเมืองของฟาร์มเหล่านี้ก็ยังช่วยลดระยะทางและการเดินทางระหว่างฟาร์มและร้านขายของชำลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อีกด้วย 2. ปราศจากยาฆ่าแมลง โดยทั่วไปมีการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชเพียงเล็กน้อยหรือไม่มีเลย ในสภาวะที่ได้รับการตรวจสอบและควบคุมอย่างรอบคอบ ช่วยขจัดศัตรูพืชหรือวัชพืชที่ก่อให้เกิดโรค ซึ่งในทางกลับกันจะช่วยลดความต้องการผลิตภัณฑ์อารักขาพืชผลและผลให้เป็นผลผลิตภัณฑ์สุดท้ายที่ดีขึ้น มีสุขภาพดีขึ้น และปลอดภัยสำหรับการบริโภคมาก 3. ลดอันตรายจากการทำงาน การทำเกษตรแนวตั้งไม่เพียงแต่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเท่านั้น แต่ยังช่วยลดความเสี่ยงของอุบัติเหตุที่มาพร้อมกับการใช้เครื่องจักรในฟาร์มขนาดใหญ่ ซึ่งแตกต่างจากการทำฟาร์มแบบดั้งเดิม เต็มไปด้วยความเสี่ยงด้านสุขภาพและความปลอดภัย ดังนั้นหากไม่มีเครื่องใช้จักรกลหนักหรือสารเคมีสำหรับการเกษตรในร่ม จะช่วยลดความเสี่ยงของการบาดเจ็บได้อย่างมากค่ะ